พี่โป้งวันนี้ผลงาน masterpiece เลยชนะทีมเต็งอย่างสมุทรสาครพี่พูดอะไรสปิริตลูกทีมหน่อยเพราะว่าเหลือสิบตัวเหลือเก้าตัวด้วยวันนี้
ก็ก็อย่างที่บอกว่าฟุตบอลผมว่ามันต้องเล่นด้วยระบบทีมเวิร์กนะครับแล้วก็ เรามองว่าสาครเป็นเกมเกมนึงอ่ะไม่ได้เกมเป็นเป็นอะไรต้องกดดันมากก็เล่นให้มันสนุกแล้วเราก็มีวิธีการที่มารับมือเขาก็ชื่นชมน้องๆนะว่าทุกคนเล่นตามเทคนิคแล้วก็ สู้จนถึงที่สุดอ่ะนะครับ สามแต้มสำคัญเลย
สื่อมวลชนเนี่ยไม่ได้มองว่าเกษมบัณฑิตเป็นทีมเต็งเลยแต่ว่าพี่โป้งเนี่ยพาน้องๆเก็บสามแต้มได้สามนัดเลยได้เก้าแต้มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพูดถึงสปิริตหรือว่าวิธีรวมใจน้องๆหน่อยพี่
คือผมพยายามบอกว่าฟุตบอลมันเล่นเป็นทีมไม่ใช่เล่นกันด้วยตัวผู้เล่นแค่คนสองคน แล้วก็ความเป็นทีมเป็นทีมเวิร์กเนี่ยมันจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายแล้วก็ในทุกๆแมตช์เนี่ยที่เราเล่นเนี่ยมันจะต้องมี passion ที่เป็นอ่าอยากเป็นผู้ชนะนะครับก็ชื่นชมฮะชื่นชม ชื่นชมน้องๆทุกคนทีมงานโค้ชท่านประธานสโมสรแล้วก็กองเชียร์
คาดหวังได้หรือยังพี่ว่าเราจะขึ้นไปเป็นผู้ท้าชิง
เอ่อเส้นทางอีกไกลเนาะผมก็มองว่าแมตช์ต่อแมตช์ดีกว่าไม่อยากไปกดดันน้องๆมากก็คิดว่าจบเลกแรกเนี่ยน่าจะมองเห็นอะไรมากขึ้นนะครับแต่ตอนนี้เราเล่นแมตช์ by แมตช์
ขอบคุณแฟนบอลหน่อยครับพี่แล้วก็เชิญชวนแฟนบอลในเกมหน้าหน่อยครับบอลถ้วย
ก็วันพุธนี้เรามีบอลถ้วยนะเปิดในบ้านเล่นในบ้านเจอสายมิตรกบินก็อยากจะชวนน้องๆนะนักศึกษานะครับแฟนบอลในละแวกร่มเกล้ามีนบุรีเนี่ยมามาร่วมเชียร์ได้นะครับก็อยากให้แฟนบอลเต็มสนามและเราเชื่อว่าตอนนี้ฟุตบอลของเรามีมีแต่ความสนุก นะครับเล่นด้วย passion ด้วยความเป็นเกมบุกอะเกมบุกอะนะครับเกมรุกครับผมขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณมากครับพี่โป้งวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ